การเตรียมงานก่อนไปวิวาห์ปาร์ตี้ฝุ่นสิงห์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ในทีมงานสีชมพู สิ่งที่ต้องเตรียมมาสำหรับคุณผู้ชาย อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือแจ็คเก็ตก็ได้ สำหรับผู้หญิงจะเป็นชุดเดรส เสื้อคลุม กระโปรงชมพูก็ได้หมด แต่ถ้าไม่มีชุดชมพู เราอนุโลมให้เป็นผ้าขนหนูสีชมพู ผ้าห่มสีชมพู หมวกสีชมพู หรือหน้ากากสีชมพู ชุดนอนสีชมพู เสื้อสีไหนก็ได้ แต่ต้องแปะสติกเกอร์ว่าเสื้อตัวนี้สีชมพู เสื้อสกรีนลายดาราชื่อเล่นว่าชมพู หรือนักร้องชื่อชมพูก็ได้ และสำหรับคุณผู้ชาย เราให้คุณพกหม้อติดตัวไปด้วย สรุปแล้วใส่อะไรก็ได้ที่เป็นสีชมพู
อะไรอะไรก็สีชมพู
งานวิวาห์ปาร์ตี้ฝุ่นสิงห์ ศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้
ที่ไหนเมื่อไรใครๆก็รู้
ทุ่มตรงเป็นต้นไป
แค่ใจดวงนี้เป็นสีชมพู
มาเหอะอยากเจอ
รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็เข้าใจ อยู่ร่วมกันด้วยรักโลกนี้จะงดงามเพียงใด